มาทำคาราเมลคอนเฟลกอย่างง่ายกันดีกว่าค่ะ สูตรนี้ไม่ยุ่งยากประหยัดต้นทุน หอมกรอบอร่อยมากๆ มาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้คอนเฟลกสองร้อยห้าสิบ กรัม เม็ดมะม่วง หกสิบ กรัม ลูกเกดหนึ่งร้อย กรัม แช่น้ำไว้ สิบ นาทีก่อนนะคะ เวลาอบเขาจะได้ไม่แห้ง เอเพิ่มแอลมอนด์สไลด์ไปอีก หนึ่งร้อย กรัม ใครจะใส่ธัญพืชอะไรก็ตามสะดวกได้เลยค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อนค่ะซอสคาราเมลใช้เนยเค็ม
ค่อย ค่ะ
เจ็ดสิบห้า กรัม น้ำตาลทรายขาวกับน้ำตาลทรายแดงอย่างละ
กรัม
สามสิบห้า กรัม นมข้นจืด สามสิบ กรัม พอใส่ครบแล้วเคี่ยวด้วยไฟอ่อนค่ะ
กรัม
คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายแล้วให้คาราเมลเดือดประมาณนี้ปิดไฟได้ค่ะให้คาราเมลเย็นตัวลงสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่อยๆเทลงไปในคอนเฟลกโดยเราจะแบ่งเทไปเป็น สาม ครั้งนะคะ เพื่อให้คอนเฟลกกับเนื้อคาราเมลคลุกเคล้าเข้ากันได้ดีค่ะลืมบอกไปค่ะอัลมอนด์สไลด์กับเม็ดมะม่วงเนี่ยเราจำเป็นต้องอบให้สุกก่อนนะคะใครที่จะยังไม่ใส่ธัญพืชในขั้นตอนนี้ก็ได้
ลืม แต่ได้
วันนี้เอจะอบรวมกันไปเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยนะ เอาไปปรับกันดูค่ะ พอเราคลุกคอนเฟลกกับซอสคาราเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เทลงพิมพ์ได้เลย เกลี่ยเขาให้ทั่ว เสร็จแล้วนำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วเราก็จะเอาเขามาพลิกกลับด้านกันแบบนี้ แล้วเอาเข้าไปอบอีก สิบ นาที ก็จะได้คอนเฟลกที่หน้าตาแบบนี้เลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าสูตรนี้หอมอร่อยกรอบนานค่ะ กินเพลินมากๆ ทำขายก็ขายดีนะคะ ส่วนแพ็กเกจที่ใช้เพื่อนๆก็เลือกตามชอบนะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ